สวัสดีครับ สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเครดิตยูเนียนทั่วประเทศ ผมนายมนัสดีคำปา ประธานชมรมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด ครับก่อนอื่นผม อยากขอแนะนำ ประวัติ ในการทำงานและประวัติ ส่วนตัวให้กับท่านสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศได้รับทราบเป็นเบื้องต้นครับเป็นประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์เครดิตครูฝางพัฒนาจำกัด เป็นคณะกรรมการชมรม สหกรณ์เครดิตยูเนียน เชียงใหม่ลำพูน แม่ฮ่องสอน เป็นประธาน คณะกรรมการชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด สาขาภาคเหนือ แล้วก็ปัจจุบันก็ เป็นประธานชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัดวิสัยทัศน์นะครับในการทำงาน ก็คือเป็นสถาบันกลางของขบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียน มีจิตตารมณ์ในการทำงาน คือจะต้องมีความสนใจมีความห่วงใยมีความแบ่งปันและรับใช้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยถือเป็นหลักสำคัญในการ ทำงาน นอกจากนั้น ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทย จะต้องมีคุณธรรม 5 ประการด้วยกันที่จะต้องยึดหลักเป็นหลัก นั่นก็คือความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบความเห็นใจกันความไว้วางใจกัน ดำเนินงานเป็นไปด้วยความ ถูกต้องและเป็นที่รับนับถือของสหกรณ์ ทั่วประเทศ เราจะต้องมีพันธกิจ ในการทำงานก็คือ 1. พัฒนาคนอย่างมืออาชีพ 2. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ และ 3. พัฒนาบริการ ที่หลากหลาย แต่ ในปีนี้เป็นปี แห่งการส่งเสริมสวัสดิการของกระบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียน ดังนั้นในปี 2517 ชุมนุมสหกรณ์เครดิตแห่งประเทศไทยจำกัด ก็จะส่งเสริมสวัสดิการให้กับสมาชิก ทั่วประเทศ ครับณปัจจุบันชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศจำกัด มีสมาชิก มากกว่า 1,200 กว่าแห่ง แบ่งเป็นสมาชิกรายบุคคล กว่า 1,300,000 กว่าคน ทุนดำเนินงานของชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัดมีอยู่ประมาณ 4,000 กว่าล้านบาทชุมนุมสาขา อยู่จำนวน 6 แห่งด้วยกัน คือ ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัดสาขาภาคเหนือ ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัดสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัดสาขาภาคตะวันออก ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด สาขาภาคกลาง ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัดสาขาภาค ใต้ และชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งสมาชิกเราที่อยู่ ในตามแต่ละภูมิภาคก็สามารถประสานติดต่อได้ยังชุมนุมสหกรณ์แต่ละภูมิภาค นโยบาย ในการทำงาน ของผมนะครับในการบริหารชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด ได้มีนโยบายในการด้านบริหาร โดย คณะกรรมการดำเนินการซึ่งมาจาก ทุกภูมิภาค มีส่วนร่วมในการพิจารณาในการ ดำเนินงาน ให้นโยบายให้กับ ฝ่ายปฏิบัติคือฝ่ายจัดการ จะรับฟังความคิดเห็นของ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการ บริหารในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นของท่านฝ่ายจัดการ ไม่ว่าในเป็นด้านของสมาชิก ทุกภาคส่วน ควรจะมี ส่วนในการให้ข้อเสนอแนะให้คำแนะนำนะครับผมก็จะได้นำข้อเสนอแนะและคำแนะนำต่างๆมาพิจารณาว่าสิ่งไหนที่ สามารถ ในการใช้ในการบริหารได้นะครับอันนี้เป็นการบริหารของฝ่ายบริหาร อีกประการหนึ่ง ก็คือจะ ให้คณะกรรมการอำนวยการซึ่งเป็นฝ่ายบริหารนั้น ทำหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสไม่ก้าวก่ายในหน้าที่ของแต่ละฝ่าย สำหรับ นโยบายในการ บริหารในด้านฝ่ายจัดการ ผมมีนโยบายในด้านส่งเสริมให้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติ ได้ทำงาน โดยใช้ ความรู้ความสามารถ ของตนเองและทำหน้าที่ของตนเอง ในหน้าที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับสมาชิกสหกรณ์ และในการทำงาน ของฝ่าย ปฏิบัติ จะต้อง มีความ รัก องค์กร มีความสามัคคี มีความเอื้ออาทรในการทำงานซึ่งกันและกัน ในการทำงาน ของ แต่ละฝ่ายจะต้องมี ความเห็นอกเห็นใจกัน มี อยู่ในภายใต้ในระเบียบของ ชุมนุมสหกรณ์ และ เป็นการ ให้บริการกับสมาชิก ไม่ว่าสมาชิกในระดับ สหกรณ์ในระดับกลุ่ม ชุมนุม จะเน้นในเรื่องของการให้บริการ เป็นสำคัญ และอีกประการหนึ่งในการ เปิด ตัวของสหกรณ์และกลุ่มในการทำงาน อยากจะเชิญชวนให้ สหกรณ์ทั่วประเทศ กลุ่มทั่วประเทศให้ความสำคัญกับชุมนุม ให้มีความร่วมมือระหว่างชุมนุมกับสหกรณ์และกลุ่ม สหกรณ์ของเรามี ทั่วประเทศ มีทั้งสหกรณ์ที่ ขนาดใหญ่ สหกรณ์ขนาดเล็กและกลุ่ม ในการทำงานของชุมนุม อยากจะเน้นให้กับสหกรณ์ของเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ฉะนั้น ในสหกรณ์ต่างๆที่มีกำลัง ที่จะช่วย สหกรณ์เล็กๆ ก็อยากจะให้ ช่วยกันโดยผ่านมาทางชุมนุม เพื่อที่ชุมนุมจะได้ นำไปช่วยกับสหกรณ์และกลุ่มที่กำลัง เจริญเติบโต สำหรับชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด ที่จะมี ความเชื่อมโยง ระหว่าง สหกรณ์หรือองค์กรอื่น หรือหน่วยราชการอื่นนั้น ผมได้ มีนโยบายว่า พวกเรา จะต้องมีการเชื่อมโยงกัน ไม่ว่าจะเป็นชุมนุมสหกรณ์อื่นๆ สันนิบาต หรือหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง เราชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนประเทศไทยจำกัด จะต้อง มีการปรึกษาหารือกัน มีการพบปะกัน ให้ข้อคิดเห็น ให้ขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการทำงานในครั้งนี้กับผมได้ไปเป็น คณะกรรมการในสันนิบาต ซึ่งจะได้นำ ในเรื่องของชุมนุมเราไปเสนอเพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าชุมนุมสันนิบาตไม่ว่า ชุมนุมอื่น ซึ่งเป็นกรรมการ ที่อยู่ด้วยกัน เราสามารถที่จะ แบ่งปันในเรื่องของ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งทั้งหมด สหกรณ์7ประเภท เราได้ร่วมมือกันในการดำเนินงาน ในระดับประเทศ และในการทำงาน ของชุมนุมสหกรณ์แห่งประเทศไทยจำกัด ก็จะ ไปเชื่อมโยงในอีกระดับหนึ่งก็คือระดับ ประเทศในองค์กรต่างๆที่เราไปเชื่อมสัมพันธ์กัน ผมและคณะกรรมการบริการก็จะไปร่วมการเพื่อที่จะให้ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนประเทศไทยเราเนี่ยเจริญ ก้าวหน้าและให้รู้จัก ทั้งหมดทั่วภูมิภาคของเราครับ ครับใน ด้านเศรษฐกิจสหกรณ์ทุกประเภทถือว่าเป็นตัวอย่างในการพัฒนาเศรษฐกิจ ถ้าสมาชิก สหกรณ์ใช้หลักในการ พึ่งตนเอง ในการออม ในการฝากและในการใช้ เงิน เพราะว่าสหกรณ์ ทุกประเภท สหกรณ์เครดิตยูเนียนเรา ก็เช่นกัน มี หลักในการให้สมาชิกเราเนี่ยในการฝึกวินัย ฝึกให้มีการประหยัด การใช้เศรษฐกิจพอเพียง สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราทำตามหลักการของสหกรณ์แล้ว สมาชิกของเราหรือประชาชนทั่วประเทศถ้าใช้หลักนี้แล้วเนี่ยเศรษฐกิจ ของเราก็จะเป็นไปอย่างพอเพียง ไม่เป็นหนี้เป็นสินให้กับครอบครัวกับตัวเองให้มากนัก ดังนั้นการดำเนินชีวิต ถ้าเราใช้หลักของสหกรณ์มาใช้ในชีวิตประจำวัน ก็สามารถที่จะพัฒนาเศรษฐกิจบ้านเมืองเราให้อยู่ได้และก็ไปได้ โดยไม่เดือดร้อนในเรื่องต่างๆที่กำลังเป็นอยู่นะครับการอยู่ในสังคมก็เช่นกัน ถ้ามีเศรษฐกิจดี สังคม ในครอบครัว สังคม ในชุมชน และสังคมชาติ มันก็จะไม่มีปัญหา ดังนั้นถ้าประชาชนทั่วไป ในบ้านเมืองเราเนี่ยถ้าเรามาใช้หลักของ สหกรณ์มาในการดำเนินชีวิตเนี่ยผมว่า พี่น้องประชาชนทั่วไปในชุมชนก็ดีในชนบทก็ดีหรือชุมชนเมืองก็ดีเนี่ย ก็สามารถที่จะ เป็นประชาชนที่มีคุณภาพและมีวินัย ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขพระราชดำรัสของในหลวงได้ให้ไว้กับบรรดาสหกรณ์ทั่วประเทศ ให้สหกรณ์นั้น เน้นในการทำงานร่วมกัน ทำงานด้วยความรู้ความสามารถมีความซื่อสัตย์สุจริต แล้วสหกรณ์ก็จะเจริญก้าวหน้าเป็นสหกรณ์อย่างแท้จริงครับในโอกาสนี้ผมก็ใคร่ขอ ขอบคุณไปยังสมาชิกไปยังสหกรณ์ ทั่วประเทศ ที่ได้ร่วมกิจกรรม ร่วมงานกับชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศจำกัด อย่างดีเสมอมา ในโอกาสนี้ผมก็อยากจะ ฝากให้สหกรณ์ ชุมนุมสหกรณ์และสหกรณ์ทั่วประเทศได้เชื่อมโยงกันได้ทำงานร่วมกัน โดย สหกรณ์ต่างๆหรือท่านสมาชิกสหกรณ์กลุ่ม ถ้ามีปัญหาถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากจะให้ทางชุมนุม ช่วยเหลือให้คำแนะนำ ในฐานะ เป็นองค์กรกลาง จะทำให้ดีที่สุดเพื่อ ให้สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มได้รับประโยชน์ เป็นอันดับแรก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพวกเราต้อง ร่วมมือกัน ให้ ปฏิบัติและทำงานด้วยกัน ให้ถูกต้อง ตามระเบียบตามข้อบังคับถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าชุมนุมหรือสหกรณ์เราก็จะเดินกันไปด้วยดีแล้วก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อไปขอบคุณครับ